อนุตรังอภิสัมพูทิงสัมพุชิตวตทาคโตปาธัังยังอเทเสสิธรรมจักังอนุตรัง สมเท е วาปะวะเตนตัวโลเกอปติวตัติยียงยาถาคาตาอุโพอันตาปฏิปติจมัดชิมา จตุสวเรสัจเจสุวิสุธังยานธาตสนงังเทสิตังธรรมราเชนสาสัมมาสัมโพธิกิตตนงัง นาเมนาวิสุตังสุตังธรรมจากประวัติตนังวายกรณปาทเอนาสังคีตันตามภาามเส मे सोता हे कं समयं भखवा भारणस्य विहर देशे पतने मिखता ये तखो भखवा เทเวเมภิเวอันตาปปัชเตนานเสวิตาภโยจายังตาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนทัมโม โคตุนิโกอนาริโยอนัตสันหิตตโยจายังอัตากิลัมมัทานุโยโคตุโคอนาริโยอนัตสันหิตตเอเตเตปิขเวอุโคอันเตอนุปคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถา ตถาคตนะอภิสัมผูฏาจักุกัรณียานักรณีอุปัสสะไมยอภิญญานิสัมผูธายานิพานายสังวัตติกตัมมาจะสาภิเขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมผูฏาจักุก ราณียาณาราณีอุปสมัยยาปิญญายาสัมปโอทายานิพานายาสังวาติอายมีวะอริโยอาทังคิโกมาโคสัยญาติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมมา ตัวสัมมาอาชีวัวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอายังโคสาพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปัสสไยะปิญญาญัสัมห โทายนิพานายสังวะตติอิทังโคปนาพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณาปิทุกขังโสตปริเทวะทุกขะตัมนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโค ทุโคปิเยหิวิประโยโคทุโคยัมปิดชังนลปฏิตามปิทุขังสังคีเตนะปัญจุปาทานาขันตาทุขาอีทางโคปนาปิขเวทุขสมุทยโยอริยศาสจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิร ตัสสะตัสตาตาตัสตาตาพินันทินีไสยทิทังกามตันหาภาวันหาวิภาวันหายทางโคปันปิกขเวตุคนิโรทอริยสัจจโยตัสสาเยวตันหายาสิสวิราคนิโรทจาตโคปตินิ สัโคโมติอนาลโยอิทางโคปนนปิกเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงไยเมวะอริโยอาตถางกิโกมาโคสัยยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรม ันโตสัมมาอาชีวสัมมาวาญามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อทังทุคังอาิยาสัจจันติเมผิขเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักภูมอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิาโลกโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุคังอริ อยาสัจ์จังปริญญาันติเมพิกเเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยศาสัจ์จังปริญญาต सन्ति मेऽपि कवे पूपे अननु सुते सुधां मे อุตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมผิเขเวปุเพออนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปา ทิวิชาอุทปาทิอานโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจงปหาตัพันติเมพิกะเวปุกเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิญาณงมุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปา ทิอาโลโกอุทตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมมุตยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขเวปุเปอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิญาณังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปา ทิอิทังทุกขนิโรธุอริยสัจจันติเมพิกะเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชฌาอุตตปาทิอาโลโกะอุตตปาทิตังโคปามิตังทุกขนิโรธุอริยศัส

อนุสุตสุธรรมเมสุจักขุนอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังตัวคานิโรตัวอริยสัจสัจจิกตันติเมผิขเวบุพีอนุสุตสุธรรมเม สุจักขุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชฌาอุทตปาทิอาโลโกะอุทตปาทิอิทังทุขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมผีเขเวปุเปอันนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทตปาทิยานัง อุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชญาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิตังโคปนิทังทุคนิโรธคทามินีปติปัาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมปิกเวปุเพอนันดนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชฌาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมผิขเวผุกเพออนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาธิวิชฌาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวะกีวันจะเมผิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสาการังยถาภูตังยานาทาสังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวา ังปิทเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสพระมเกสสัมณพระมณียาปชัยยาสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมปวติงอภิสัมปุตโตปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมปิทเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเ สุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยาคาปูตังยานาทาสนังสุวิสุทธังอโหสิอัทธะหังภิกเวสเกวะเกโลเกสัมมาลเกสัพรามเกสัสัมณัปรมณิยาปัญยาสเทวมนุสายานุตรังสัม ya sampo ting api sampo sing ya nan japanam meta sanang utapa ti akupa mevimu ti ayamati maca ti na ti ta nipuna pawa ti itamawa japakawa ak tamana ปิณตุงอิมาสิมิจปัปนวายยาการณาสมิงพันยมาเนอายัสสมโตัวโกนทันยัสวิราชังวีตมะลังธังมาจากคุมอุทปาทิยังกินจิตธรรมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตเจพระขวตาธรรมมาจากเกผู อุมาเทวาสัตมนุสเวสุงเกตัมปะตะวตาภารานสิยังอิสิปตะเนมิคาทะเยอนุตตรังธรรมจักกังปะวติตังอาปฏิวติยังสมเนนะวาพระมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวา เกณฑ์นาทิวาโลกัสมิธินภูมานังเทวานังสัตตังสุตตวะจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมนุสเว

เทวานัตถมนุสสเวสุงยามานังเทวานังสัตถังสุตตวตุสิตาเทวาสัตถมนุสสเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวดิมมานารติเทวาสัตถมนุสสเว เวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัตทังสุตตวะปรนิมมิตวะสวัตติเทวาสัตตมโนสเวสุงปรนิมมิตวะสวัตตินังเทวานังสัตทังสุตตวะพระม

ต็มบัคขวตาภารานสิยังอิสิปตะเนมิคาถาเยอนุตรังธรรมมาจักกังประวัติตังอาปฏิวัติยังสัมเนนนาวะประมเนนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพรามุนาวะ निवा लोक सम मे อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุตเตนะยาวะพระมมะโลกะสัตโตอะภุคคะจิอะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกะทาตุสังคัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะาลอโสโลก ตูนาโหสีอาิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตาโคปควาอุทานัง เนศิัญญาสิวตพโกุลัญโยัญญาสิวตพโกุลัญโยติหิธิธังอายะสมตุกุลัญยะสอัญญากนลัญโยตเววนา